เอาเอาเอาให้มันลุดอย่าให้มันลุดโอ้ย โอ้ย น่าฟันตลาดแต่เด้อ สวัสดีครับ <laughs> ทางใต้สบายดียามเช้าครับพี่น้องครับ ตุลมพะเลาะครับพี่น้องครับโอ้ มาพบพี่พบน้อง เวลาเช้าครับ <laughs> เราก็ลงไปยับเบ็ดยามมองครับพี่น้องครับไปหาอยู่หากินครับ เกี่ยวเหยื่อไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับพี่น้องครับโอ้ยเมื่อวานไปเกี่ยวเหยื่อก็ได้สามตัวครับสามแต้มครับสามโล นะ <laughs> วันนี้ตุลพะเลาะไม่ได้มาคนเดียวครับมากับพระเอกของเราท่านหลังด้านหลังครับพี่น้องครับ <laughs> ป๋าหนูนาเจริญ <laughs> โอ้ยครับพี่น้องครับ <laughs> บรรยากาศยามเช้าสดชื่นครับสดชื่นสดชื่นสดชื่นครับสดชื่น <laughs> ชื่นเย็นสบาย นะครับ มาสูดเอาอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ บางคนก็ห้องโอโซนครับพี่น้อง อากาศที่บริสุทธิ์เข้าปอดบริหารปอดนะครับ บริหารปอด ก็ถือว่าเป็นโอสถทิพย์นะครับโอสถทิพย์ อย่างหนึ่งฟอกปอดพี่น้องครับ นะ อุ้ยนะครับ นกแอ่นมาหลายแท้ครับพี่น้องครับเนี่ย บนท้องฟ้านกกาโบยบิน เช้าออกหากินเย็นกลับมารัง นะครับพี่น้องครับ นกนะครับ ฟ้าเป็นของนกน้ำเป็นของป่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปทางฝากของครับ มืดครึ้มฝนตกสิตกครับพี่น้องครับ เช้าวันนี้ มือเช้ากับบิบิครับพี่น้องครับลิ้นยิบยิบนะครับ บางคนก็เม่นมาถามตุล่มนะครับ ภาษาโซเว้าถึกหรือบ่ถึก เว้าเมียหรือเบีย นะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ฝนตกนี่ครับฝนตกก็เยี่ยงเมีย <laughs> เยี่ยงเมีย ว่าเป็นย่างเมียได้ครับ เยี่ยงเมีย เยี่ยงเมียบีบีคือฝนตกลิ้นนะครับฝนตกลิ้นปลอย บางคนว่าตุ จังวะ เออ ตุล่มบางคนว่าโอ้ยตุล่มมาคือย่างเมียมาคือคือเป็นตะแซบแท้ว่าแต่บ่แม่นครับบ่แม่น นะครับพิกัดเราก็ที่เก่าเวลาเดิมครับพี่น้องครับโอ้ แต่จริงมัน พี่น้องครับ ตะเวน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  ตะเวนกำลังจะโผล่พ้น ปลายไม้นะครับพี่น้อง บางคนว่า มันยังเศร้าตามจริงมันบ่เศร้าเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> บ่เศร้าเด้ ที่เก่าเวลาเดิมครับ เอาละครับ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  จับเต้าถนัดครับโอ้โห เกือบตกครับ อ่า อย่านี้ นะ
ไปให้ไปให้ไปให้
เรื่องจับเต้าตุรมถนัด ก็ถูกไล่ลงท้ายเหมือนเดิม ค้านขี้โคยเขาเรียกว่า วันนี้เสนอคำว่าค้านขี้โคย <laughs> เขาไม่ใช่คานขี้โคยเลย <laughs> เอาละครับเอาละครับเอาละครับ เต็มแรกมาแล้วครับเต็มแรกมาแล้วครับเอ้ยยังไม่มาครับยังไม่มา นึกว่าดึงป่าแล้วสิเนาะ ก็คือเอาตัวน้อยใช่ไหม นี่คือเอาตัวน้อยนะ วะ จักเม็ดน้ำเนี่ย ฮะ เลิกเลิกบ่มองนี่บ่ ฮ่าทำไมพี่น้อง มันคือบ่ลงไหววะเหงื่อวะ
นี่มันกินน้ำนี่
เท่าโอบมันเลย ป้าตัวพี่น้องตาเว้นครับพี่น้องครับ อือครับพี่น้องครับ อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งตาเว้น แดงจึงคืนปานตายยักษ์ครับพี่น้องครับ
เรื่อง
เดี๋ยว
โอ้ไปบนไหน โอ้มันยังวะ
ครับพี่น้องครับพิกัดที่ตุลมพะเลาะอยู่นะครับกับพระเอกใหญ่ของเฮานี่ก็คือ บ้านแก้งตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ ตำบลหนองเทาจะมีอยู่แปดหมู่บ้าน นะบ้านแก้งนี้อยู่ในหมู่ที่สอง นะครับอยู่ที่สองครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ นะครับการหาอยู่หากินอาชีพหลักก็คือการเอ็ดไอเอ็นหน้าครับ อาชีพรองลงมานะครับทุกมื้อนี้นะครับก็คือประมงพื้นบ้านแล้วก็การเลี้ยงปลานิลในกระชังการกรีดยาง โอ้คู่มือนี่กรีดยางครับกรีดยางนั้น อืม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของพี่ของน้องที่กำลังจะเปลี่ยนไป สำหรับการใส่เบ็ดใส่หม้อง นะครับ ทุกมือนี้นะครับทุกมือนี้กะ ค้นหากับบ่อหลายแล้วครับพี่น้องครับ ลมพะเลาะกับพระเอกใหญ่พระเอกเก่าพระเอกแก่ของเฮา ขวัญใจสาวลาวเมืองเซบังไฟ <laughs> โอ้ยเต้นระวงกับสาวลาวเมืองเซบังไฟดึงดึงดึงขนาดครับ นะ กับพาพี่พาน้องมากอบมากำมาเก็บ นะครับ เก็บมูลเสีย ไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้ยังบ่เบิ่งบ่เป็นหยังบ่ได้ซีเรียสครับพี่น้องครับ นะ อ่าครับมื้ออื่นมื้อหน้ามื้อไรมื้อใดว่างจังเบิ่งมื้อใดคิดอยากเบิ่งจังเบิ่งครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ย หาปลาขายอย่างเดียวครับพี่น้องครับ มื้อวานได้สองร้อยครับยามแลงป้าตัวทั้งยามกับทั้งจมไปพร้อมครับพระเอกเฮาครับ เท่าหลายครับพี่น้องครับ เท่ามา โอบเหยื่อเฮาปลาบ่เห็นเหยื่อครับพี่น้องครับ โอ้ย แต่มาแต่ใส่กันตะกระดอกครับเท่าเนี่ยเอาไปลาบเด้อ พี่น้องลาวมาเอาเท่าไปลาบเด้อ <laughs> อ้าตัวพี่น้องครับตาเว้นครับตาเว้นตาเว้น โอ้สวยงามมากครับพี่น้องครับ อืม อืม หมันบ่หมันบ่รู้ครับมื้อนี้ครับ ได้มาชมความงามริมฝั่งโขงยามเช้าก็โอเคแล้วครับพี่น้องครับ เออปรากฏดินี่ ปลาเครื่องบอกโอ้ ได้ครับในที่สุดแต้มแรกของเราก็มา โอ้โหกดคังครับพี่น้องครับบรึบอุ้ย <laughs> ขายหน้าขายหนวดครับพี่น้องครับ เอาอีกแล้วครับอีกแล้วครับอีกแล้วครับอะไรครับปลาไหนครับปลาอะไรครับ ห่วยห่วยห่วยอย่าให้มันหลุดอย่าให้มันหลุด อย่าให้โอ้ เต็มที่สองก็มา บ้า ส่งเสียงอู้ปลามันมาแล้วเลิกเด้ตาหน่วย สุดพอดีไหม ว้าย เดี๋ยวแรกเราแรกก็ได้สองตัวครับพี่น้องครับ ฮะ แล้วคุณบอก
ตัวมันบ่ได้
ยับขึ้นเต็กมันเป็นด่านหินนะมันแกง
เป็นหิน
ทาบ้านเขามันเป็นหินนะแต่ก่อน
มันเป็นหินแห่ดิ
ฮะ
เป็นหินแห่
ฮันเลยจ้ะ
มันเป็นหินพระลาน
เออครับเพียดแรกของเฮาครับพี่น้องครับ โอ้ ดีนครับครับปุ้ยเพชรแซ่บครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ เก่งใส่น้ำไม้ส้มครับพี่น้องครับอุ้ย
ใส่หม้อแล้ว
ใส่หม้อพร้อมพนวะ <laughs> เอ้ยอะไรแกงใส่หม้อนะ ครับอาราที่สองเพียรที่สองครับมาลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับวันนี้ลุ้นกันยาวๆเลยครับ อ่าเถอะพี่น้องครับ ตะเวนครับพี่น้องครับ ตะเวนงามขนาดครับพี่น้องครับ <coughs> โอ้ตะเวนมือนี้ นี่ครับ อุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศว่าวันนี้มีโอกาสร้อนค่อนข้างสูง <laughs> บ่มีฝน เพราะว่าอย่างวันนี้ <laughs> เพราะว่าตะเวนขึ้นแต่เช้าครับประชาไทยโชว์นะเพิ่นว่ามันนางเตอ มันนางเนี่ยตะเวน ยามเช้าก็ชะมึก
บัวหนาวอ่ะ
ชะมึก ชะมึกกับแปลไว้ตอนเช้า ชะมึกในเช้านี้ ชะเง็ดละนาว ชะเง็ดบิบิกันหนาวเล็กน้อย หนาวนิดนึงประมาณนี้ นะครับพี่น้องเฮากะหาอยู่หากินนะครับพี่น้องเด้อ <laughs> เพียสองเราสองพระเอกก็เฮากำลังย่ามครับพี่น้องครับ เพียสอง
เอาเลย
เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เยอะช่วย
มาแล้วมาแล้วโอ้โห อาเชียกุย ครับปลาน้อยนะครับปลาน้อยปลากดน้อยครับ น้อยก็เอาครับมันก็มีหัวมีหางคือกัน แต่ผู้เฒ่าทางไทยก็ยังมักเช่าช้ำน้อย <coughs> อาค่ะมีแต่ป่าคักได้มันนี่วะ เอาไม่ละ <laughs> พี่น้องพี่น้องลุ้นครับพี่น้องลุ้นอู้โอ้โห โอ้ มามือนี่ หมานอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่มือนี่เอ้ย ดิ้นครับผม โอ้โห ไม่เป็นไรครับรออยู่ตรงนั้น เอามาอีกแล้วครับพี่น้องว้าย <laughs> ตัวเจ้าของพี่น้องเอ้ยตัวเจ้าของตัวเจ้าของ ใส่แล้วแนวสระน้ำวะโอ้ย บ่หัวไปได้มือนี่ มายาจะเจอได้ไหมคือว่าซื้อมาแล้วไอ้อีหยังก็ออกซี่อ่ะ
บอกซี่จะหมดยาเลย
อีบ็อกซี่ อีบ็อกซี่
เอ้ยกอถ่ายแต่กอแท้หือ
ว่ามันเป็นน้ำเพียดบ่วางเพียดบ่ถือบ่ มันปิวสูง มันเท่าอบ
กลับเลย
นะครับ พี่น้องหลายคน หลายคนกับว่าเข้าใจครับพี่น้องครับ ตุลมพะเลาะมันคือว่าภาษาทั่วทีบทั่วแดนจักประชาโชประชามะกอง
นี่เหรอ
<laughs> ฮะ
ของมองว่าหลังขาด
ว่า จักประชาผู้ไทย จักประชาลาวอีชานจักประชาชามาปีคุพึกครับ <laughs>
นี่ว่า
ก็ย้อนอันนี้แหละครับจังตั้งสโลแกนว่าบ่าวผู้ไทยมาใหญ่กับไทยย่อไปหากินกับพี่กับน้องไทยสุอ้าเสนอคำว่าปาด
โอ้ยป่ามัน
โอ้เป็นหยังอันนี้ไม่หยังตะนูนะ
ปลาของเป็นลุกเลย
ว่าเป็นหยังอะนะเสื้อ
เพีย เพียเขาเนี่ย
โอ้เพียดอีหยังอีพ่ออีแม่เพียดแล้วก็ก็ด้วย
ถึงซ้ำ
ไอ้
ปลาควาว
ผู้อูลี่ ได้ปีฮั่นแหละกิโลละสิบบาท ผู้ใดผู้เฒ่ากับว่าจะกินได้ปลาฟา
ปลาไหล
เออตัวบักใหญ่ได้เราได้พูดมันเป็นบักร้อยสองร้อยโลมันบ่เราได้มั้ง
ผมก็ได้
ห้ามเมื่อ
ปลาได้เท่า
ตัวกิโลละสิบบาทเอามาคั่วขาย
สามสิบโล สามสิบโลเขาเขาอยู่
เอาไส้สแนนนี่เต็มพอดีครับวะพี่น้องเอ้ย นะครับไส้สแนนก็คือปลาแค่ ภาษาอีสานบ้านเฮาตอนนี้ว่าห้องสแนนครับ
ปลาไหลหลายตะกี้ ปลาไหลมันหลายตะกี้
อืม อ่าเธอมาคั่วขายซับขาย
ในมองถุงเดียว มือละสองละสาม
โลละสิบบาท ปานท่านผู้ใดผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่จะกินดิ
พี่พญาติ
เพิ่นว่าพิษพิษพยาธิเพิ่นว่าว่าคุมื้อนี้เป็นพิษพยาธิ ปลาเครื่องกับพิษพยาธิแต่ก่อนอุ้ย มามึงดู ขาตือแข็งมากครับ <laughs> พิษพิษพยาธิบ่แม่นพิษขี้กระตือกได้พี่น้อง พยาธิก็คือโรคภัยครับพี่น้องโรคภัยเอาเอาเอากลับมากลับมาครับพี่น้องครับ กลับมาแล้วอ่านะครับ ไป
ปวดแป้
แต้มที่หาแล้วเด้อพี่น้องแต้มที่หาแล้วนะ อืม โอ้ยถนัดครับ
ไม่ได้ขวนบ้าง
<laughs> นี่ เอาคนตีน้อยมาได้ไหมคนตีน้อย ยังถนัดยังถนัด
เขามีเลยนะ
ดูกันยาวๆไปเลย
เลยมัดเลย ว่า แปลว่าเปียก
โอ้ยตะเวนกางามครับพี่น้อง
เอาอยู่
นี่มาอีกแล้วครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับ ป้าครับหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับ เพียดนี่หมานวะ เพียดนี่หมานแต่ว่าไม่ใหญ่ อุ้ยมาโอ้ยนึกว่า ป่าว่าถุงพลาสติกพี่น้องเอ้ยขาวมากมากมาอ้าเถอะ มันคือตีนคือดองเถอะไอ้นี่ฮะ
โอ้หล่อนหมดเว้ย
เออ
เนี่ยเนื้อมาตามที่นี่วะ
คือดีนคือดองเถอะไอ้นี่ฮะ จะเอามาตามนั้น ยังมาแล่นก็ได้อยู่ดี
หล่อนหมดวัน
ร้อยสองร้อย
มาตาม
มีการบอก โอ้ครับพี่น้องครับ เอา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 อย่าให้มันลุดอย่าให้มันลุดโอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องโอ้ย มาฟันตลาดแตกเลย ไปแล้ว โอ้ยวันนี้มีตะลุดเมื่อวานนี่ก็ไปตัวนึงปาดเถอะ
มันเลยเหรอ
ตีกันต้องยังไปจะได้เพิ่นว่าให้ใกล้ออกกัน
เออ
เพิ่นว่าไอ้เมื่อวานนี้หาถ้าหาต้องนะย้อนย้อนซอกต้องเพิ่นว่าปั๊มขึ้นเลยเพิ่นว่า
ใช่ ตัวนี้หน่อยมันคือโบลูดไป
มันตัวน้อยแบบมุนตะลิ้วตะลิ้วตะลิ้วมา เมื่อวานเดี๋ยวเพิ่นว่าไอ้เพิ่นเพิ่นให้ผมว่าเป็นน้ำเจ้าให้เราบอกเอาต้องเพิ่นว่า เพิ่นปั๊มขึ้นเลยอยู่แล้ว
โอ้
โอ้ยตายเสียดายเลยพี่น้องเอ้ย
ยังไม่มากินดีคือเขา
นะครับอ้าวโอ้ยมันกลางไงวะมาซื้อมาซื้อตัวน้อยกลางน้อย
กลางเนี่ย
โอ้ย ครับพี่น้องครับ
การดักตรงไม่คนดักตรงมันคือโคตร
เออ
เยี่ยสารดักตรงไม่คน
เออ
ใส่หน่อยจังหน่อย
เห็ด เห็ด
อันนี้มันใหญ่มันนัก มันป้านน้ำเขาตักมันหลุดไปแล้ว นี่ดักตรงผมมีสาฝามากิน
เจ้าเจ้าดัดบานๆไหมดัดบานๆเฮ็ดคือหัวใจนี่ อ่าตัวพี่น้องเฮ้ยไปอีกแล้วครับ
เฮ้ยไป
เพียรนี้ประมาณนะเพียรนี้มีแต่ไปครับ มือไม่พายอย่าเอาเท้าระน้ำนะครับ
กินมาเผื่อมันจะพอฝาด
เฮ้ย
อุ้มดีว่ะเหี่ย
อืม
หลอดอยู่บนคู่หลังเลยหัน
มันเพียรนี้บ่มนุษย์เมื่อวานเนี่ย
เออเพียงนั้นเลยหัน
เออ มึงมึงฝากไว้ก่อนพรุ่งนี้เจอกัน <laughs> โอ้ยครับ
มือเนี่ยมันมันป่าขายมันซื้อ
มันตัวใหญ่
มันหนัก
ตัวใหญ่เบ็ดเท่าพันน้อย
บ่หอดเทือสักคันหอดเทือก็ใครดอกใหญ่
บ่ทันฮอดเมื่อกี้เนาะ
หางไกล
โอ้ยเสียดายพี่น้องเลย นะกินแต่ตัวน้อยเห็นละพี่น้องเอ้ย
น้อยแหละตัวใหญ่ไม่ต้องกิน
โลปลายเด้อกินนี่
เออ
หมาน้อยผู้ใดว่าหลายใช่ปะ หาอยู่หากินแล้วมันก็เนาะนี่ครับพิกัดตัวนี้ครับปากห้วยหนองผำนะครับ มือกำทั่วทีบทั่วแดนครับพี่น้องจับปูจับปลากะโอ้ย จะเมียน
กินมา
นะมันคือคือบรุษ บ้าปานนี้สิเป่ามักวีดเอารถพี่น้องเอ้ย เนี่ย <laughs> เป่ามักวีดเอาเลยพี่น้องเอ้ย บ่อ่านตัวน้อยๆบ่มีรุดนี่ดินครบครบดินครบครบ นะ นะบอก มามาแล้ว ตัวใหญ่กับเป้าสองเทื่อพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่กับเป้าสองเทื่อเออเออเออตัวน้อยกับเป้าเทื่อนึง บ่ครับพี่น้องเออ <laughs> วันนี้ให้ดูยาวๆกันไปเลยครับ โคตรมาน โคตรมานบรึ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 บโอ้โห เจ้าพี่น้อง
เออของยังก่อนนั่น
โอ้โหไม่ยัง ดึงแทบว้าตอนมันแคบอะ
ว่ามันจะเกี่ยวลังปากเดียวลังขาด
เนาะพันเข้าไปน้ำลืบหินนั่นแหละ
บ่แล้วเพียบคนเพียบขาดน้ำมูล มันเล่นเพียบนี่
อ่าแต่ มีอาการบอก
โอ้
มันจะได้เป่านกหวีดบ้างดู
ขาดที่ได้คือดอกเงี้ย เยี่ยมเลย
ถ้าได้ป่าตัวลมพะเลาะสิเป่านกหวีดนะครับพี่น้อง เด้อ เป่านกหวีดเลยครับ นี่ยังแลดๆมันนะ
เบี้ยป่าเฝ้าเลยแม่มัน
<laughs> โอ้ยขับป่าอย่างมันขึ้นตัวน้อยแต่แวบๆมา
ไปย้อน
โอ้ เป่านกหวีดอยู่บ่เหรอคุ้มค่าเป่านกหวีดอยู่บ่นี่
คอยเป่าเป่าค่อย
พี่น้องเลย <laughs> โอ้ยเขาว่าไอ้ซ้ำเล็บมือครับซ้ำเล็บมือ
ย้อนห้อง
อืมปลายอน ก็สุดยอดแห่งปลาเล็กแล้วครับพี่น้องครับมกครับปุ้ย เออมกปลาอีตูหลายๆด้วยครับปลาอีตูผักหอมนะครับหลายๆ
วันป่ามันคือบุร้อย มาแล้วเป่าเลย
ไหนแล้ววะ
เฮีย
ฮะ
ปลาขี้เฮีย
ปลาขี้เฮียปลาอุจจาระหายครับ ปลาอุจจาระหายไปใส่ ไล่ไล่คอรอด ปลาวดางครับปลาไล่ครับปลาเซยครับอยู่ที่ปลาขี้เฮียนะครับ ปลาซี่ลินปลายัง หาว่าเอาโทษที่ไปตั้งซื้อปลานะครับได้
อันนี้ปลาปลายางบอสอันนี้
บ่อปลายางบอน นะครับพี่น้องครับอยู่ในประเภทปลาสวยงามครับพี่น้องครับ
อ๋อสีเฮีย
มีมีเงี้ยงบ่
ไว้
หึ
มีเด้เนาะ
ว้ายมันซิดก็ได้เลย
เขาได้ยินว่าฉายามัน พันพักในขี้เฮีย
โอ้โห ครับพี่น้องครับนี่ว่าอันบ่ธรรมดาตัวนี่ไอ้จุนจระหายอ่ามาแม่แล่นไปเลยดิโอ้โอ้ครับพี่น้องได้หลายเลยได้พี่น้องเอ้ย นี่ครับไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้นะครับเนี่ย สระน้ำกันครับ
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ตัวนี้โอ้ยอย่าให้มันรุดเลย
โอ้ยไปสับหามเลย
โอ้ตัวใหญ่เราไปตลอดเว้ย
ยายขนาดเลย
อ้าตัวพี่น้องครับสองตัวเลยตัวใหญ่ไปเลยครับพี่น้องครับ
มันก็บ่ได้สายแล้วมันไปหามันจะบุกนี่เลิก
มันเสียกินมันดูดป่าพอเนี่ย ป่านี่เด้
แป๊บไปแบบพัดเลย
ปลาปอดแป้นพวกปลาเก็ตนี่มันมันบ่สวบเด้ เวลามันกินเนื้อมันบ่สวบได้แต่หน่วย ปลาพวกนี้มันดูดเด้ มันสิดูด หน้ามันคือบ่มาพี่ เฮ้ โอ้ได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิเอาปลากันเด้อ <laughs>
มันแม่ไม่หาเลย
ซื้อไปยังคู่มือเทตานู
ซื้อไปขายซื้อไปขาย
ซื้อไปเลี้ยงอ้ายเลี้ยงน้องบ่
ซื้อไปขายเลย
ฮะ
ถามว่าไม่ได้กินข้าวป่าไม่ใช่ แต่น้ำห้างเลย ขายตัว โอ้
ไปขายได้ค้าเหล้าอันนึงก็เอาอ่ะ
เอามันแหละ มันซื้อร้อยห้าสิบขายร้อยเจ็ดสิบแปดสิบคนละ
ว้าย
ปลาตัวใหญ่เลยปลาโลขึ้นเนาะ เนี่ยเขามาขายโลสองร้อย
มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ อ่า บึบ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 โอ้โห มันคือดีดครบครบแท้พี่น้องอ้าตัว พยานมันโดดลงน้ำเลยนะครับนี่ หรือว่าก็ไล่คูบแล้วครับ ไล่คูบดำเฮือ อันนี้เราปล่อยไปสองตัวครับพี่น้องครับอ่าตัว ตัวใหญ่ครับโล่ปลายครับพี่น้องครับหลอดไตท้องเฮือลุดปุดไปเลย เพียงสุดท้ายเลยไหมนี่
อืม
<laughs> นะครับก็คือสีเกมนะครับพี่น้องครับนี่นี่ครับ เนี่ย นะ โอ้ย สามสี่โลครับพี่น้องครับ อาจจะก่ายหัวจักวะ ว่าว่างสามโลปลายสี่โลละ พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้นะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วนะครับเบิ่งให้มันจบคลิปนะครับพี่น้องเด้อ <laughs> พี่น้องจะได้พบเจที่พ่อที่ได้เห็นอะไรดีๆที่ลบล็อกกับพระเอกของเฮา ซ่อนเอาไว้อยู่ที่สำคัญครับพี่น้อง พี่น้องกะ สนุกสนานในเบิ่งวิถีชีวิตของพี่ของน้องนะครับ ไปอยู่ทางไกลได้เห็นแบบนี้แล้วคิดบ้านเมืองอย่าลืมพ่อลืมแม่เฮาเด้อ <laughs> เงินคำกำแก้วหาเก็บหา หาได้ ก็จะใส่มันหลายเก็บกำแล้วก็ฝากมาให้พ่อให้แม่ก็จักใส่จังเล่นครับ
ก็สร้างมันไป
<laughs> ฝากมาให้พ่อให้แม่เฮาใส่น้ำครับ ครับ
ก็กระทั่ง
อืม ลงแต่ขวดลงแต่เหล้าแต่เบียร์หลายกะบ่ดีครับพี่น้องครับ
เออชุ่ม
ก่อนที่จะเล่นชี
ไปเลยลงเลย
ทางใดอื่นกับฝากให้พ่อให้แม่เฮาใส่ครับ พันหนึ่งสองพันกะบ่เป็นหยังครับเท่านี้ครับ ช้ำนี้เพิ่นกะดีใจแล้วครับพี่น้องครับ ที่สำคัญครับเดี๋ยวนี้ยุค ไอซีทีเฮามันก้าวหน้าไปแล้วกะโทรศัพท์มาหาเพิ่นแน่พ่อแม่นะเว้าจาน้ำเพิ่นคุยน้ำเพิ่นอีพ่อเอ้ยขี้เขาแล้วบ่อีแม่เอ้ย เอ็จังอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ครับ ลมพะเลาะนะครับกับพระเอกกับพระเอกเฮานะครับกับพระเอกเฮานะครับ ขอลาพีลาน้อง <laughs> ลาพีลาน้อง นะครับ หาเวียกหางานนะครับโอ้ยเอาปลาไปขายครับพี่น้องเด้อฝากความคิดทอดไปทั้งสาวสวรรค์ได้ขายปลาแล้วจากสิไปหาเด้อ <laughs> เออตั้งปากกันดีกันเลยครับ ครับ
เลย
อยู่ดีมีสุขสุขุสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ แต่เว้นงามแต่ว่า อย่าวะ ขึ้นมาเห็นไปเที่ยวอยู่ไส ฮะ บ่ มาเมื่อไหร่มาบ้านนี่ ปล่อยลองตัวตัวนี้มือว่านี่ปล่อยตัวใหญ่ไปตัวนึงมือนี้